สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวนะครับ การติดฟิล์มนะครับ ฟิล์มกันเผือกนะครับนะของ รุ่น Realme สิบสอง Plus นะครับ นะครับว่า ฟิล์มกันเผือกฟิล์มฟิล์มกันเผือกเนี่ยจะ ติดแบบไหนนะครับ ติดเองได้ง่ายๆนะครับที่บ้านนะครับ นะครับ นี่ก็ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็เรามองข้างปุ๊บนะครับ ก็จะนี่ครับประมาณนี้ใช่ไหมก็จะไม่เห็นนะครับนะครับ ก็จะ เห็นเรืองๆนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาติดฟิล์มกันครับ นะครับเราก็นำ เคสนะครับ เคสของ กรอบอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราจะติดฟิล์มเนี่ยออกก่อนนะครับก่อนนะครับโอเคเราก็นำออกก่อนนะครับแกะออกก่อนนะครับ อ่า โอเคครับ หน้านี่นะครับ เมื่อแกะแล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำผ้านะครับ เช็ดก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ เช็ดเช็ดครับ เช็ดซะก่อนนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เราก็ต้องปิดมือถือด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คือ ใน มือถือตัวนี้นะครับ ผมติดฟิล์มกระจกกันรอยอยู่แล้วนะครับนะก็ผมจะทำการติดทับไปเลยนะครับ สาเหตุที่ผมทำการติดทับเพราะว่าผมได้ทำการทดสอบแล้วนะครับนี่ครับก็ฟิล์มกันเผือกนี่นะครับ ผมได้ทำการทดสอบแล้วนะครับ ว่าเอาปิดเงี้ยนะครับ เอาเมื่อเอาติดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ สามารถที่จะทัชสกรีนได้อย่าง smooth ราบรื่นเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ อ่า นะครับ นี่นะครับ อ่าอย่างสมมติว่าผมจะ เข้าไปช่อง YouTube นะครับ นี่ครับก็ยังสมมติได้ขณะที่ผมนะเอาทาบเฉยๆนะครับ เนี่ยทาบไว้อย่างนี้เฉยๆเพื่อทดสอบดูนะครับว่าเขาจะทัชสกรีนได้ไหมนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าผมก็ลองดูนะครับ ว่าไหนไหมก็เล่นได้สมมติตามปกตินะครับ
ครับนี่ผมก็จะมา
นี่นะครับ
unbox รีวิวนะครับฟิล์ม
นี่นะครับ อ่ามานี้นะครับแล้วก็
กันเผือกนะครับนะ
สามารถตะแคง
ได้สั่งซื้อมาเป็นของรุ่นของ
ตะแคงสี่ สิบ
โทรศัพท์มือถือ
ห้าองศานะครับ ก็จะไม่เห็นนะครับนี่เห็นไหมครับ
Realme
เห็นไหมครับ
นะครับสิบสอง Plus นะครับ
นี่เห็นไหมครับ
มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
นี่เห็นไหมครับ
เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ
นะครับ
ก็
ก็เป็นนี้ประมาณนี้นะครับอ่าผมจะติดทับฟิล์มเก่าเลยนะฟิล์มกระจกกันรอยเก่าเลยนะครับโอเคมามาชมกันครับ
จะเป็นกล่องโฟมนะครับ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ มา เดี๋ยวมาเปิดข้างในดูครับ
อย่างแรกก็เพื่อนๆก็กดปิด ปิดก่อนนะครับ ปิดมือถือเลยนะครับ อ่า เมื่อปิดเสร็จแล้วนะครับ อืม ทีนี้ นะครับ เราก็ จะใช้ ผ้านะครับทำความสะอาดนะครับ คร่าวๆก่อนนะครับทำความสะอาดคร่าวๆก่อน นะครับ อ่า เมื่อประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับก็ซื้อฟิล์มกระจกกระจกกันเผือกมาเนี่ย เราก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับนะทีนี้เราก็วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มือถือวางไว้ครับ เราต้องดู ดูด้วยนะครับว่า เล็งๆเอานะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นข้างบนของเรานะครับ เป็นมือถือข้างบนของเรา นะครับ ตอนนี้ ก็วางไปนะครับ เพื่อที่จะให้ โฟกัสตรงๆนะครับ ตอนนี้เราก็แกะอันนี้เช็ดก่อนนะครับ ฉีกเลยนะครับ ในการฉีกนะครับ อ่า เป็นผ้าผ้าเปียกนะครับ อืม เขาก็จะให้เราเช็ดก่อนนะครับ นี่นะครับ ฉีกแล้วนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการฉีกมานะครับ แล้วก็เช็ดครับ เช็ดอย่างนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเช็ดแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เมื่อเช็ดเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะ ใช้ตัวนี้นะครับ หมายเลขสองนี้นะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ ก็ทำการฉีกเหมือนเดิมครับ เราจะใช้เช็ดให้แห้งนะครับ เป็นผ้าแห้งนะครับ อ่า โอเค เป็นกระดาษแห้งนะครับนะแล้วก็เช็ดเหมือนเมื่อตอนครั้งแรกครับ เช็ดครับ นะครับ สามารถติด เองได้ที่บ้านนะครับ ในขณะที่เพื่อนๆจะติดเนี่ย แนะนำให้เพื่อนๆปิดโทรศัพท์ปิดแอร์ก่อนนะครับ นะที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะ ให้ ไม่ให้ฝุ่นละอองอะไรต่างๆ เศษละอองอะไรต่างๆเข้านะครับ แม้แต่เราจะพูดก็ตามนะครับ แต่นี้ผมพูดผ่าน ที่กรองแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังกล้องนะครับ อ่า โอเคครับผม นะ ก็เมื่อดูดีแล้วนะครับ นะ ดูดีแล้วเนี่ย เราก็ นำ ออกเลยนะครับ เมื่อเรามั่นใจแล้วเมื่อเราเช็ด ดีแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์มกันเผือกตัวนี้นะครับ เราก็ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เราเราก็จะทำการใช้ตัวนี้เพื่อที่จะให้รู้ว่าไม่มีอะไรติดแล้วนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ คล้ายๆกับเป็น อ่าอะไรอะ สติ๊ก เกอร์นะครับ คือทำให้เราลอกนะครับ นะครับ เมื่อเราลอกเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นะก็นี่นะครับอ่ะทีนี้เราก็เอามา เอาด้านนี้นะครับ มา อย่างนี้อีกทีนะครับนี่ครับ อ่าโอเคครับนะในเมื่อเราอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะทำการ นะครับ เราก็จะทำการติด ตัวนี้นะครับ โดยการ ไล่นะครับ เราก็จะ เปิดตัวนี้นะครับ เปิดแง้มตัวนี้ออกมานะครับ จะมีที่จับอยู่นะครับ เปิดแง้มเราเอาตัวนี้เนี่ยติดข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เปิดออกมานะครับ ลอกออกมานะครับ อ่าโอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาด้านที่อยู่ด้านหน้านี้ครับ เราก็วางทาบครับ วางไล่ก่อนนะครับ ค่อยไล่นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราก็ใช้ผ้านี่ ลองไล่ดูนะครับ ไล่ดูนะครับไล่เพื่อ ไล่ฟองอากาศออกนะครับเราค่อยรีดรีดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะครับ ค่อยๆรีดอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับ เมื่อเราไล่เสร็จนะครับเราก็รีดจากขวาไปซ้ายก็ได้จากซ้ายไปขวาก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับ อ่าเห็นไหมครับตอนนี้ฟองอากาศก็ยังอันนี้อยู่นะครับเราก็ค่อยๆรีดไปนะครับทีเล็กทีเล็กนะครับ นะครับ ถ้า รู้สึกว่ายังไม่ค่อยจะ ออกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เราก็ต้อง นี่ครับ เราก็ต้อง พยายาม นี่ครับนี่ครับ ค่อยๆรีดไปนะผ้าอย่างนี้นะครับค่อยๆรีด ไป นี่ครับ เห็นดู ดูดูแล้วเนี่ยจะมีตรงนี้นะครับ เราค่อยๆกระแสะนะครับ ครับในเมื่อ รีดได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใช้ บัตรหรืออะไรก็ได้ครับ ค่อยๆ อย่างนี้ครับนี่ครับก็ผ้ารองนะครับ แล้วก็ รูดนะครับ รูดรูดจากขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ นี่ครับค่อยๆรูดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ รูดให้ไล่ฟองอากาศนะครับ ออกไปนะครับ อ่านะครับ ก็ โอเคนะครับเห็นไหมครับ ก็ ติดง่ายๆนะครับ ครับอันนี้เรามาเปิดดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Realme Plus นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราลองตะแคงดูนะครับ
เกิดแล้วนะครับ
ตะแคงดูนะผมขออนุญาตเอานี้ออกแล้วกันนะครับ ว่าจะเห็นไหมนะครับดูครับปึ๊บนี่ไงประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็จะ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับนะครับ สะท้อนนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็ก็เป็น อ่ากล้องด้านหลังนะครับเราดูนะครับก็ดูนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเราตะแคงนะครับ ตะแคงก็จะเห็นไหมก็ไม่เห็นเลยนะครับ ตะแคงดูนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ น่าโอเคนะครับแต่ถ้าสำหรับเป็นด้าน ล่างและด้านบนนี่ก็ยังเห็นอยู่ปกตินะครับ อ่านะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้า อ่า YouTube กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับขออนุญาตนะครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นแบบนี้นะครับเห็นไหมถ้าเรา แข่งก็จะเห็นแบบนี้นะครับอ่าใช้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเข้า YouTube ดูนะครับการทัชทัชสกรีนเนี่ยนะครับก็ ไหลลื่น smooth เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับนะ นะครับเห็นไหมครับ อ่านะครับ นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาเข้า ชมดูนะครับเปิดปุ๊บนะครับ นะเห็นไหมครับนะก็ไหลลื่น smooth นะครับ นี่นะครับก็ไหลลื่น smooth นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเข้า ช่อง Channel ผมดูนะครับ ก็โอเคนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่ไหมครับก็ ไหลลื่น smooth นะครับ นะ ลองเปิดดูสักอันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับไหมไหลลื่น smooth อยู่นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะครับ เลื่อนดีนะครับ นะครับอ่าโอเคแล้วนะครับ ก็ได้นะครับผมก็รีวิว ตัวนี้อยู่นะครับ นะครับ ก็ทับกันก็ได้นะครับทับไอ้ฟิล์มกันรอยฟิล์มกระจกกันรอยเก่านะครับ ที่ยังติดใหม่นะครับผมก็เสียดายนะผมก็เลย จำเป็นต้องอ่า อ่าเนี่ยคือติดทับไปเลยนะครับกับกันเผือกนะครับ ฟิล์มกันเผือกนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ตะแคงข้างดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตะแคงข้างดูนะครับว่าจะเป็นไงครับนี่ครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับก็ประมาณนี้ก็จะไม่เห็นนะครับ อ่านะครับ ตะแคงข้างอีกซ้าย นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับแล้วก็นะครับ ก็ได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นะครับก็จะไม่เห็นแล้วนะครับเห็นไหม ได้ยิ่งอย่างนี้ก็ยิ่งมืดนะครับแตกต่างกับเมื่อตะกี้ที่ยังไม่ได้ติดนะครับก็จะเห็นเป็นรางๆนะครับ อ่านี่ครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับ อ่าลอง ดูเต็มจอนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยนะครับก็ยังเห็นอยู่นะครับเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยนะ ก็ถ้าเราเต็มจอ นะครับถ้าเต็มจอเนี่ย เฉพาะด้านข้างนะครับเนี่ยเรา เอียงด้านข้างจะไม่เห็นนะครับอ่าโอเคนะครับรู้เรื่องนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอ่ะก็อย่าลืมนะครับก็ท่านก็ใส่เคสเหมือนเดิมนะก็ดูดีเหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเคนะครับผม ก็ลื่นไหล smooth เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ
ครับ
นี่ครับก็
นี่ผมก็จะมา
นะครับ
unbox รีวิวนะครับ
นี่เห็นไหม
ฟิล์ม กันเผือกนะครับนะผมได้สั่งซื้อมาเป็นของรุ่นของโทรศัพท์มือถือ
นี่นะครับ นะครับ
เรียวมีนะครับสิบสองพลัสนะครับ
นี่นะครับเห็นไหมครับ
มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
นะครับนี่เห็นไหม
เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับก็
เห็นไหมครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
จะเป็นกล่องโฟมนะครับ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ
อย่าลืมเพื่อนๆพี่น้องๆทุกท่านนะครับอย่าลืม
อ่ะ เรามาเปิดข้างในดูครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
อ่าก็
ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้ พลาด การรับชมในความบันเทิงนะครับมีสาระอะไรใดๆให้ก็ก็อย่าลืมอย่ากดไลค์อย่าอย่าอย่าลืมทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังกำลังใจการทำคลิปที่มีประโยชน์ต่อไปนะครับเพื่อที่จะบอกวิธีการแนะนำแนวทางนะครับในการใช้นะครับว่าการติด เป็นอะไรยังไงต่อไปในคลิปต่อไปนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีครับ